สวัสดีครับก็มาอยู่กับ Channel Mathnakrab ช่องนี้นะครับก็จะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับในเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะเนี่ยนะครับก็จะมาสอนในเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับในบทของแคลคูลัสเนาะเป็นแคลคูลัสเบื้องต้นสำหรับม.ปลายนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเราก็มาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอัตราการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาพูดถึงอนุพันธ์ของฟังก์ชันบ้าง อนุพันธ์ของฟังก์ชันคืออะไรนะ อนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับเขาบอกว่าคืออัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดใด ๆ ทีนี้จากที่เราเรียนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าณจุดใดๆเนี่ยเราจะต้องใช้ลิมิตเมื่อเข้าใกล้ศูนย์มาใช้นะครับ ซึ่งจะได้สูตรนี้เอง สูตรเข้าใกล้ศูนย์นะครับ โอเค ซึ่งสูตรเนี้ยก็จะเป็นหาอนุพันธ์เนาะ เวลาที่โจทย์ถามหาเนี่ยเวลาที่เราเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เวลาที่เราต้องการใช้สูตรนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์เขาจะระบุว่า ให้ใช้โดยนิยามนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เขา อนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ย เวลาการหาเนี่ย โดยนิยามที่คณิตศาสตร์เนี่ยเขากำหนดไว้ก็คือจะใช้สูตรนี้นะครับ แต่ว่านอกจากนี้เรายังสามารถใช้สูตรอื่นๆได้อีก ซึ่งเรากำลังจะเรียนในสไลด์ต่อไปนะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ยหรืออัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดใดๆนะครับ สามารถเขียนได้หมด 4 รูปแบบเลยสัญลักษณ์นะครับ อันที่ 1 ก็คือ dy ส่วน dx นะครับ ซึ่ง dy ส่วน dx เนี่ยเราจะเรียกว่า dy by dx นะครับ เรียกหารว่า dy by dx นะครับ หรือ fx by dx อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือเขียนเป็น f diff แล้วก็ x อย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นเขียนขีดด้านบนนะครับ หรือ y diff ก็ได้ครับ เพราะว่า y เท่ากับ fx นะครับ ขีดด้านบนคือการ ดิฟ เนาะ ทีนี้วิธีการหาอนุพันธ์เนี่ยเราจะเรียกว่า differentiation นะครับ ซึ่ง เวลาที่เราย่อเนี่ยเราก็จะย่อว่าเป็น ดิฟ นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ จากนั้นเราก็มาดูสูตรนะครับที่ใช้ในอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ หรือการ ดิฟ นั่นเอง ผมขอเรียกว่าการ ดิฟ เนาะจะได้พูดให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ จุดที่1นะครับเขาบอกว่า ดิฟ c นะครับ เทียบกับ x เนี่ย เมื่อ c เป็นค่าคงตัวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้า c เป็น 2 แล้วกันก็เป็น ดิฟ 2 ส่วน dx อย่างเงี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับ0นะครับ หรือ ดิฟ 3 ส่วน dx ก็จะมีค่าเท่ากับ0เช่นกันครับ ต่อมาถ้า ดิฟ x เฉยๆ ก็จะมีค่าเท่ากับ1เสมอครับ เสมอมา ต่อมา ถ้าเราดิฟ ตัวแปรที่มียกกำลังนะครับ เช่น x ยกกำลัง n อย่างนี้นะครับ เราก็วิธีการคือเราจะตบตัวเลขยกกำลังเนี่ยมาด้านหน้า แล้วก็เลขชี้กำลังนั้นจะลบ1นะครับ ก็จะลดลง 1 ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดิฟของ x ยกกำลัง5นะครับ ส่วน dx ก็จะได้เป็น 5 นะครับ ตบเลขยกกำลังลงมา แล้วก็ x ยกกำลัง4นะครับ ก็คือ5ลบ1นี่ ต่อมาสูตรที่ 4 นะครับ เขาบอกว่า ถ้า c เนี่ยเป็นค่าคงตัวใดๆนะครับมาคูณกับสมการสมการหนึ่ง สมการนั้นนะครับ หรือฟังก์ชันนั้นเนี่ย เราสามารถดึงกับตัวเลขออกมาก่อนก็ได้ก่อนดิฟนะครับยกตัวอย่างเช่น d 5x กำลัง5นะครับ ส่วน dx เราสามารถดึง 5 ออกมาก่อนได้เป็น 5 ดิฟ x กำลัง 5 ส่วน dx นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ มาดูสูตรต่อมาเลยสูตรที่ 5 นะครับ การบวกหรือการลบนะครับ การดิฟเนี่ยมันสามารถกระจายเข้าไปในฟังก์ชันนั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา ฟังก์ชันก็เป็น 2x กำลัง2บวก 3x อย่างนี้นะครับ เราสามารถกระจาย ได้เป็น ดิฟ 2x ยกกำลัง2ส่วน dx บวกกับ ดิฟ 3x ส่วน dx คือเราสามารถกระจายทั้งบวกและลบได้เลยนะครับ ต่อมาสูตรที่ 6 สูตรที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นสูตรเขาเรียกว่ากฎลูกโซ่นะครับ ซึ่งเราจะเรียนในลึกๆเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขออธิบายไว้คร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ ก็สมมุติว่าเราดิฟตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ตัวแปร x ตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ตัวแปร x เนี่ยวิธีการเราก็ดิฟเหมือนสูตรที่ 4 เลยนะคือตบตัวแปรตบยกกำลังมาด้านหน้านะครับ แล้วก็มาดิฟตัวแปรตัวนั้นอีกทีหนึ่งผมยกตัวอย่างเป็น y กำลัง5แล้วกัน d y กำลัง5ส่วน dx นะครับ วิธีการแล้วก็ตบ 5 ลงมาเหมือนเดิมนะเป็นยกกำลัง4เนาะแล้วก็ ดิฟ y นะครับดิฟไปแบบนี้เลย อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับคร่าวๆเนาะ ต่อมา สูตรที่ 7 และสูตรที่ 8 นะครับ ก็จะพิเศษหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตลบที่เขียนไว้ก่อนเนาะ สูตรที่ 6 นะครับ เวลาที่เรา สมมุติว่าเราให้ u และ v เนี่ยเป็นฟังก์ชันใดๆก็ตามนะครับ เวลาที่ฟังก์ชันเนี่ยมันคูณกันอยู่ เราจะไม่สามารถจะกระจายเข้าไปโดยตรงได้ ซึ่งมันจะต้องใช้สูตรนะครับ สูตรก็คือ ผมใช้สูตรนะครับการคูณนะครับ ผมให้สูตรเป็น สมมติว่า u กับ v นะครับ คูณกันอยู่ ดิฟ ให้ u กับ v เป็น ฟังก์ชันใดๆนะครับ u คูณ v แบบนี้นะครับ วิธีการนะครับผมจะให้เป็น u เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวหน้านะครับ ส่วน v เนี่ยเป็นตัวหลัง ก็จะได้เป็น หน้า ดิฟ หลังบวกหลังดิฟหน้านะครับ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า อันนี้เป็นหลักการจำนะครับ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ทีนี้มันจะเป็นยังไงก็จะเป็นหน้าก็คือตัว u ใช่ไหม u แล้วก็ดิฟหลังก็คือดิฟ v นะครับ ส่วน dx เนาะ แล้วก็ บวกหลังก็คือ v ดิฟหน้าก็คือดิฟ u นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ต่อมา อันนี้คือสูตรที่ 6 เป็นการคูณเนาะ ต่อมาเป็นสูตรการหาร การหารก็จะมีหลักการจำเหมือนกัน มันเป็น u ส่วน v นะครับ du ส่วน v แล้วก็ dx นะครับ อันนี้ diff u ส่วน v ผมก็ให้ u เนี่ยเป็นบน v เป็นล่างนะครับ สูตรนี้ก็จะได้เป็น ล่าง ดิฟบน ลบบน ดิฟล่าง ส่วน ล่างกำลังสอง เราจะเป็นไงก็จะได้เป็นล่างก็คือ v เนาะ v diff u ลบ u diff v ส่วน v กำลังสองนะครับ ล่างดิฟบน ลบบน ดิฟล่าง ส่วนล่างกำลังสอง อันนี้คือหลักการจำนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็หยุดแล้วก็ท่องวนไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการจำง่ายๆนะครับ มาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างนะครับเขากำหนดว่า ฟังก์ชันตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็ให้ดิฟนะครับ หรือหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ก็เขาบอกให้ใช้นิยามเนาะ เราก็มาลองใช้นิยามกัน สูตรนิยามก็คือลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของฟังก์ชันก็คือ f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย 0 อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับในนิยาม ซึ่งที่โรงเรียนก็น่าจะสอนอยู่ แต่เวลาสอบจริงอย่างเงี้ย เวลาสอบจริงก็จะไม่ค่อยได้ใช้สูตรนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้สูตรลัดเลย ผมแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ f x บวก h แล้วก็แทน x บวก h ในสมการนะครับ ก็จะได้เป็น 5 คูณ x บวก h กำลัง2บวก 3 คูณ x บวก h ลบ 1 อันนี้คือของ x บวก h เนาะ ต่อมาลบกับฟังก์ชัน f x เฉยๆเนาะ 5กำลัง2บวก 3x ลบ 1 ส่วนด้วย h นะครับ ก็จะได้เป็น ทีนี้ผมก็ กระจายกำลังสองสมบูรณ์นะครับ x บวก h ทั้งหมดกำลังสองผมกระจายได้เป็นหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้เป็นการกระจายพหุนามกำลังสองนะครับ ทีนี้ก็จะได้เป็น5ผมคูณ5กระจายเข้าไปเลยเนาะ 5x กำลังสอง บวก 10xh บวก 5h กำลังสอง 3 ตรงนี้ก็กระจายเข้าไปเลย บวก 3x บวก 3h ลบ1ลบผมก็กระจายเข้าไปเหมือนเดิม ลบ 5x กำลังสองลบ 3x บวก1ส่วนด้วย h ทีนี้เราก็มาดูว่าอันไหนที่มันบวกลบกันได้นะครับเช่น 5กำลังสองกับ5กำลังสองตัดกันเหลือ0ลบ1กับ1 3x กับ 3x จากนั้นนะครับตัวที่เหลือผมขอดึง h ออกมานะครับดึงตัวร่วมออกมา ก็จะได้เป็น 10xh ก็เหลือเป็น 10x เนาะ 5h กำลังสองก็เหลือเป็น 5h เฉยๆแล้วก็ 3h ก็จะเป็น 3 นะ ส่วนด้วย h จากนั้นมันก็ตัดทอนกัน ปึ๊บปึ๊บก็จะเหลือ เท่านี้นะครับซึ่ง จากนั้นผมก็แทนค่าเป็น h เข้าใกล้0ก็ h เป็น0นะครับก็ได้เป็น 10x บวก5คูณ0บวก3จะมีค่าเท่ากับ 10x บวก3นะครับข้อนี้อนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้นะครับก็คือ 10x บวก3นะครับ โอเคครับมาดูตัวอย่างต่อมานะครับเขาให้ฟังก์ชัน f(x) เนี่ยเท่ากับ 3x กำลังสองใช้นิยามอีกแล้วนะครับมาลองดูกันเลยก็เขียนสูตรไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่ลืมกันนะครับแทนค่าลงไปก็จะได้เป็น ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ3คูณ x บวก h ทั้งหมดกำลังสอง ลบ 3x กำลังสอง ส่วนด้วย h กระจายกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ3คูณหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง โอเค จากนั้นก็ตัดได้ก็ตัดทอนนะครับ ก็จะได้เป็น กระจาย3เข้าไปด้วยเนาะก็จะเป็น 6xh บวก h กำลังสองส่วน h ตัดทอนนะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ 6x บวก h แทนค่า0เข้าไปก็จะเป็น 6x นะครับ h ก็เป็น0ก็จะตอบตัวนี้นะครับ อนุพันธ์ของ 3x กำลังสองก็คือ 6x นะครับ ต่อมาอันนี้ก็ใช้นิยามเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันก็จะเป็น 1 ส่วน x กำลัง2ก็จะได้เป็น อันนี้ผมขออนุญาตไม่เขียนสูตรแล้วเนาะ เพราะว่า เราเขียนมาเยอะแล้วนะครับ ก็จะเป็น 1 ส่วน x บวก h ทั้งหมดกำลัง2ลบ 1 ส่วน x กำลัง2ส่วน h ทีนี้ตรงนี้นะครับมันจะค่อนข้างยากนิดนึง ผมขอเขียนแค่ตรงนี้ก่อนละกัน พิจารณาแค่ด้านหลังก่อนนะครับ โอเค เขียนกรอบไว้หน่อยปึ๊บโอเคพิจารณาแค่ด้านหลังนะครับ ก็จะได้เป็น1ส่วน x กำลัง2บวก h ไม่ใช่สิ1บวก h ทั้งหมดกำลัง2ลบ1ส่วน x กำลัง2ทีนี้ผมขออนุญาต เอาส่วน h ใหญ่เนี่ยกลับขึ้นมานะครับ เป็นกับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน h นะครับ เป็นการเปลี่ยนจากหารมาเป็นการคูณนะครับ ก็ใส่วงเล็บมาด้วยเนาะ ทีนี้ในวงเล็บเนี่ยเราก็ทำเศษส่วนให้มันเท่ากันนะครับ เป็นเรื่องของคอรนอ ก็จะได้เป็น x กำลัง2คูณ x บวก h นะครับ ด้านบนก็จะเป็น x กำลัง2ก็คูณไขว้ปกติเนาะ ลบ x บวก h ทั้งหมดกำลัง2ทั้งหมดคูณด้วย1ส่วน h ก็กระจายข้างในก็จะเป็น x กำลัง2ลบ กระจายวงเล็บนี้นะครับว่าเป็นหน้ากำลัง2บวก 2xh บวก h กำลัง2โอเค อะไรตัดทอนได้ก็ตัดผมก็ตัดเนาะปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ ก็จะได้เป็นลบ 2xh บวก h กำลัง2ส่วนด้วย x กำลัง2บวกคูณกับ x บวก h ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้ ด้านบนเนี่ยมันเนื่องจากมันมี h เหมือนกันนะครับ ผมก็ดึงตัวร่วมออกมาเลย ดึงตัวร่วมขอเขียนไว้ด้านบนนั่นแหละปึ๊บ ดึง h ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น ลบ 2x บวก h ลบ h สิลบ h จากนั้นผมก็ตัดทอนนะครับ h ตัด h ได้นะครับ ก็จะได้เป็นลบ 2x ลบ h ส่วน x กำลัง2 x บวก h ทีนี้เมื่อเราจัดรูปตรงนี้เสร็จผมขอไปใส่ลิมิตเหมือนเดิมเนาะ มาเขียนด้านบนคือ ขอเขียนด้านบนขวานะครับ ลิมิตของ h เข้าใกล้0ของลบ 2x ลบ h ส่วนด้วย x กำลัง2คูณ x บวก h เท่ากำลัง2แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นลบ 2x ด้านล่างก็จะเป็น x กำลัง2คูณ x กำลัง2ได้เป็นลบ2ส่วน x กำลัง3นะครับ ก็จะได้คำตอบนี้นะครับ โอเคครับ ข้อ3นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อนุพันธ์ของ 1 ส่วน x กำลัง2ก็จะได้เป็นลบ2ส่วน x กำลัง3นะครับ ต่อมาข้อ4นะครับเขาก็จะกำหนดฟังก์ชันนี้ให้มานะครับ แต่ว่าเขาให้หาอนุพันธ์ก็จริง แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้หานิยามโดยนิยาม ถูกไหม ดังนั้นผมจึงขอใช้สูตรนะครับ สูตรใดสูตรหนึ่งมันจะมีเขาบอกว่า x ยกกำลัง n นะครับ จะได้เป็น n ส่วน d x ยกกำลัง n ลบ1ผมจะใช้สูตรตัวนี้เป็นหลักเนาะ แล้วก็มันเป็นการบวกทั้งหมดเลย บวกลบทั้งหมดเลย มันสามารถกระจายเข้าหาได้หมดเลยนะครับ d ของ 2x กำลัง5บวก 10x กำลัง4ลบ 7x กำลัง3ลบ 9x กำลัง2บวก 3x ลบ1ส่วน dx นะครับ ผมขอได้เลยเนาะตัวแรกนะครับก็ 2 คูณกับ 5 แล้วก็ x ยกกำลัง4นะครับ เพราะว่ามันลดลง 1 บวก 10 คูณกับ 4 x ยกกำลัง3ลบ 7 คูณกับ 3 กับ x ยกกำลัง2ลบ 9 คูณกับ 2 x เพราะว่าจาก 2 เหลือ 1 นะครับ แล้วก็บวก 3 จาก 1 เหลือ 0 แล้วก็ลบ 1 ลบ 1 เป็นตัวเลขก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็มาจัดรูปกันเลย ก็เป็น 10x กำลัง4บวก 40x กำลัง3ลบ 21x กำลัง2ลบ 18x บวก 3 อนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้ครับก็จะได้เป็น 10x กำลัง4บวก 40x กำลัง3ลบ 21x กำลัง2ลบ 18x บวก 3 ถ้าไม่ใช้นิยามก็จะค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะจำง่ายนะครับมาดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อ 5 อันนี้ก็ไม่ได้บอกให้ใช้นิยามเนาะ แล้วก็ใช้สูตรเหมือนเดิมเลย ก็ดึงลบ3ออกมา ก็จะเป็นทำผมเขียนเนาะ dy by dx เท่ากับลบ3คูณกับ x ทีนี้เราจะลดลง 1 ใช่ไหม จากลบ3ลดลง 1 ก็จะเป็นลบ3ลบ1ก็เป็นลบ4ลบ3ลดลง1เนาะ แล้วก็ลบ4นะครับ คูณกับลบ5 x ยกกำลังลบ6ลบ3คูณกับลบ7นะครับกับ x ยกกำลังลบ8จะรูปนะครับก็จะได้เป็นลบ3 x ยกกำลังลบ4บวก20 x ยกกำลังลบ6บวก21 x ยกกำลังลบ8นะครับอนุพันธ์ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันกินเวลามันนานมากแล้วสำหรับใครนะครับ ที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นขอบพระคุณมากๆเลยครับจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย นะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยก็จะพามาดูตัวอย่างอีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นเรื่องต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ